น้องสาร
ครับ
มาแล
โอ้
วป้ลาสลิดของเจ๊ทอดใหม่ๆหอมมากหอมมากหอมมากโอ้
ย โอ้โห โอ ยดีเลยครับเจ๊ครับกำลังหิวเลยฮะหอมมาก
ย ตัด
เฮ้ยเจ๊
อะไรอีกแล้วตกใจเลย
เจ๊ หัวหาย
ไม่เห็นเงาหัวเจ๊เหรอ
ไม่ใช่หัวเจ๊ หัวปลาสลิดอะเดี๋ยวมันหายไปไหนครับผมสงสัยมานานแล้วครับเจ๊ครับว่าทำไมปลาสลิดเนี่ยนะครับเขาถึงต้องเอาหัวออกครับเจ๊ครับ แล้วทำไมนะครับเวลาเราไปในตลาดเนี่ยนะฮะเราถึงไม่เคยเห็นเขาขายปลาสลิดสดๆฮะและที่สงสัยที่สุดครับ
คือ
ทำไมปลาสลิดต้องมาจากอำเภอบางบ่อด้วยครับ
เรื่องปลาสลิดนี่เจ๊ถนัดมากเลยคุณผู้ชมทุกเรื่องที่น้องสันสงสัยเนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะหาคำตอบมาให้เจ๊รู้ทุกเรื่อง
เจ๊รู้เหรอฮะ
เจ๊รู้สินี่ใคร เจ๊รู้โลกรู้ถ้าเจ๊รู้คุณผู้ชมก็จะได้รู้ในช่วงสงสัยใกล้ตั
สงสัยใกล้ตัว
ว
ช่วงสงสัยใกล้ตัว หากพูดถึงอาหารจานปลานะคะ ไม่ว่าจะปลาทูทอดปลาดุกแห้งหรือว่าสารพัดปลา หนึ่งในเมนูยอดนิยมของคนไทยก็ต้องยกให้ปลาสลิดค่ะ ไม่ว่าจะทอดเฉยๆหรือว่าทอดแล้วเอามายำนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่อร่อยไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ อะไรที่ทำให้คนส่วนใหญ่นั้นติดใจในรสชาติของปลาสลิดเราไปฟังกันดีกว่าค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ
ผมว่ามันอร่อยดีนะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อย กินอย่างเดียวก็อร่อย ก็อร่อย
แม้คุณผู้ชมขาก็ต้องบอกนะคะ ว่าหลายคนนั้นก็ชื่นชอบความอร่อยของปลาสลิดค่ะ แต่ว่าเจ๊ก็อดสงสัยไม่ได้นะคะ ว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับปลาสลิดนั้นก็จะสงสัยกันไหม และทำไมปลาสลิดนั้นถึงไม่มีหัว
หัวไม่กินมั้งคะ
ไม่รู้อ่ะลูกบอกเลยสิบอกเลยได้ไหมคะ
อยากรู้ครับอยากรู้อยากรู้
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าหัวของปลาสลิดนั้นหายไปไหนนะคะทำไมถึงไม่มีหัว เพราะฉะนั้นวันนี้เจ๊จะพาไปหาคำตอบกันค่ะ และเมื่อพูดถึงปลาสลิดนะคะ หลายคนส่วนใหญ่ก็จะนึกไปถึงที่นี่ค่ะ
บางบ่อค่ะ
ที่นี่นะคะบางบ่อเขาดังเขาดัง
ได้ยินตั้งแต่เด็กแล้วว่าปลาสลิดก็ต้องบางบ่อ
แม้ใครต่อใครนะคะ ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าปลาสลิดนั้นก็ต้องบางบ่อค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเจ๊ก็เลยต้องมาลงหลักปักฐานกันที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งสองข้างทางที่เราเห็นนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยร้านขายปลาสลิดมีไม่ต่ำกว่า 20 ร้านเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ก่อนที่ปลาสลิดเหล่านี้นั้นนะคะ จะมานอนเรียงรายกันอยู่นี้ ก็ต้องผ่านขั้นตอนมากมายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตามเจ๊ไปบุกถึงบ้านของปลาสลิดกันเลยดีกว่าค่ะ ปลาสลิดที่อยู่ในบ่อเหล่านี้นะคะ จะถูกวิทย์ขึ้นมาตามรหัสวิทย์น้ำค่ะ ซึ่งรหัสนั้นจะวิทย์ขึ้นมาทั้งน้ำแล้วก็ทั้งตัวปลานะคะ ซึ่งนี่ก็คือหน้าตาของปลาสลิดค่ะ ปลาสลิดนั้นนะคะ จะมีลักษณะลำตัวสีเขียวค่ะ หรือมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าปลาใบไม้ค่ะ ซึ่งดูลักษณะแล้วนะคะ ก็ละไม้คล้ายกับปลากระดีแต่มีขนาดใหญ่กว่านั่นเองค่ะ และหลังจากที่ได้ปลาสลิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะทำการฉีดน้ำล้างทำความสะอาดโคลนค่ะ จากนั้นนะคะก็จะทำการคัดแยกขนาดของปลา เพื่อส่งขายยังร้านขายปลาสลิดตากแห้งทันทีค่ะ แต่คุณผู้ชมสงสัยไหมล่ะคะว่าทำไมถึงตรงมายังร้านขายปลาสลิดตากแห้งทำไมปลาสลิดสดๆนั้น ถึงไม่มีขายในตลาดสดหรือในท้องตลาดทั่วไป เราไปถามแม่ค้ากันดีกว่าค่ะ
สลิดสดหายากค่ะ ราคาแพง เคยมาขายไม่ดีค่ะ
ท้องมันแตกเสียง่าย
ปลาสลิดสดไม่มีนะลูก สดมันก็น่าจะหวานกว่านะ แต่ว่าคนความนิยมของคนไม่ค่อยมีอ่ะ จะเป็นสลิดแดดเดียวซะมากกว่า
แม้ที่แท้นะคะก็เป็นเรื่องราวของความนิยมนี่เองค่ะ เมื่อลูกค้าไม่นิยมซื้อนะคะ แม่ค้าก็ไม่รู้จะเอามาขายให้ใครค่ะ ที่สำคัญนะคะ ราคาของปลาสดนั้นก็จะตกกิโลกรัมละ 50-80 บาทค่ะ ในขณะที่เมื่อนำไปทำปลาแห้งขายนะคะ ก็จะได้ราคาถึงหลักร้อยเรียกว่าคุ้มกว่ากันเห็นๆค่ะ
ปลาสลิดสดถูกกว่า ถูกกว่าแห้ง ก็มันยังไม่ได้ใส่เกลือยังไม่ได้หมักไม่ได้ตากไม่ได้อะไร
แต่ถึงแม้ว่าปลาสลิดสดๆจากบ่อนั้นนะคะ จะถูกส่งตรงมายังร้านปลาสลิดตากแห้งเลยก็ตาม แต่ร้านปลาสลิดตากแห้งนั้นก็ต้องรีบนำมาแปรรูปทันทีค่ะ เพื่อให้ความสดนั้นคงอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนั้นนะคะ ก็ต้องเริ่มจากการน็อกน้ำแข็งค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เครื่องขอดเกล็ด จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนสำคัญ นั่นก็คือการตัดหัวแล้วก็ควักไส้ค่ะ เมื่อได้ปลาสลิดที่ไร้หัวไร้ไส้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานั้นเขาก็จะนำมาคลุกกับเกลือให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 วัน จากนั้นก็จะนำมาตากแดดค่ะ ส่วนสาเหตุที่ต้องตัดหัวนั้นนะคะ เป็นเพราะอะไรและหัวปลาสลิดนั้นหายไปไหน เราไปฟังเจ้าของร้านปลาสลิดแสนสมบูรณ์ ผู้คลำวอดอยู่ในวงการปลาสลิดมากว่า 30 ปี เขาชี้แจงกันเลยดีกว่าค่ะ
หัวก็คือเวลาไปทำขายแล้วมันกินไม่ได้แล้วมันก็จะเหม็นตรงเหงือกด้วย ก็คือต้องตัดทิ้งไปตัดไปแล้วก็เอาหัวไปทำอย่างอื่นได้ไปเลี้ยงปลาหรือว่าทำขายเป็นโรงงานปลาป่นอะไรพวกนี้
โถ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 ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ แต่ว่าหลายคนค่ะ เขาก็แอบสังเกตแล้วก็ตั้งข้อสงสัยมานะคะว่าไข่ปลาสลิดนั้นทำไมไม่อยู่ในท้องปลาสลิดพี่ณรงค์ตอบได้ไหมคะ ช่วยตอบหน่อยค่ะ
คนขายปลาแล้วก็มีไข่ยัดอยู่ในท้องอะนะ คือต้องตากไว้ต่างหากให้แห้งก่อนแล้วถึงเอาไปใส่ ถ้าเอาไว้อย่างนั้นเลยเวลาตากแล้วมันจะไม่แห้งมันจะเน่ามันจะเหม็น
นอกจากนี้นะคะปลาสลิดบางบ่อนั้นนะคะ ให้ความสำคัญในเรื่องของความสดของปลา และปริมาณของเกลือที่ใช้ในการหมักไม่มากไม่น้อยจนเกินไปค่ะ
ใส่เกลือป่นไปคลุกแล้วก็หมักใส่ถังก็คือต้องให้ทั่วถึงถ้าใส่ไม่ทั่วถึงเนี่ยบางตัวก็เค็มไปบางตัวก็จืด
แม้ที่แท้ความอร่อยที่สำคัญนั่นก็คือเคล็ดลับการหมักค่ะ แต่คุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ก็ยังคงติดใจเรื่องของปลาสลิดสดกับปลาสลิดแห้ง ว่าอันไหนนั้นจะอร่อยกว่ากันค่ะ และเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าแบบไหนถูกใจนักชิมมากกว่ากันนะคะ เจ๊จึงจัดเมนูปลาสลิดสดทอด เวอร์ชั่น เห็นหน้านอนยิ้มเรียกว่ามากันทั้งหัวเลยค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าถ้าเขาเห็นหัวแล้วก็หน้าตาของปลาสลิดแบบนี้นะคะ เขาจะรู้หรือไม่ว่าปลาทอดจานนี้เป็นปลาอะไรค่ะ
ปลานิลป่ะ
ปลาหมอหรือเปล่าคะ
คล้ายๆเหมือนปลากระดี่ด้วย เหมือนปลาสลิดแต่ไม่ใช่ หน้าไม่ใช่ หน้าไม่ใช่
มันเหมือนปลาสลิดแต่มันไม่ใช่มั้ง
แหมมีทั้งปลาหมอปลากระดี่แถมแบบมีคุ้นๆอีกนะคะเนี่ยว่าเป็นปลาสลิดเพราะฉะนั้นนะคะเจ๊ก็เลยจัดให้มีการชิมกันไปเลยค่ะว่า หลังจากที่ได้ชิมแล้วนะคะ จะคิดว่าเป็นปลาอะไร ยังคิดว่าเป็นปลาหมอปลากระดี่อยู่ไหมแล้วจะต่างจากปลาสลิดที่คุ้นเคยหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าปลาอะไร มันหวานหวานรสชาติเหมือนปลาสลิด
ปลากระดี่ครับ เพราะว่าเนื้อมันคล้ายๆกันมันร่วนๆเหมือนกันนะครับ
ก็ไม่รู้อยู่ดีค่ะ
แม้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนก็แอบติดใจในรสชาติของปลาสลิดสดเหมือนกันนะคะเนี่ยวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าเพราะอะไรปลาสลิดนั้นถึงไม่มีหัว แต่จะว่าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาสดหรือว่าปลาแห้งก็ต้องสดแล้วก็สะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รสชาตินะก็ต้องอร่อยถูกปากแล้วก็สมราคาค่ะ ซึ่งถ้าทำแบบนี้ได้นะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้อร่อยแค่บางบ่อค่ะ แต่อร่อยทุกบ่ออร่อยทุกตัวเจ๊ confirm ค่ะ
โอ้โถเอ้ยหายสงสัยแล้วครับเจ๊ครับมีหน้านะ คนเนี่ยนะถึงชอบกินปลาสลิดแห้งมากกว่าปลาสลิดสดไงโอ้ยแต่จะว่าไปคนไทยนะครับเจ๊ครับ เก่งมากเลยนะเรื่องถนอมอาหารนะ
ใช่ใช่เป็นภูมิปัญญานะ
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าจริง ๆ เรื่องใกล้ตัวเราเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเรารู้จักตั้งข้อสงสัยมีคำถามขึ้นมาเนี่ย เราจะพบเรื่องน่ารู้ซ่อนอยู่ในเรื่องราวต่าง
ๆเฮ้ยเจ๊
เจ๊อะไรอะไร
เจ๊น้องก็ลืมของฮะน้องโด่งลืมครกฮะเจ๊
โด่งลืมครก
โอ้ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่า